สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับ Hammer และก็ Shooting Star นะครับผม Hammer ที่แปลว่าค้อนนะครับผมแล้วก็ Shooting Star ก็เป็นค้อนกลับหัวนั่นนะครับ เรามาดู Hammer กันก่อนนะครับผม Hammer ดูง่ายๆนะครับในกรณีที่ก่อนหน้าที่จะเจอ hammer นะครับผม เทรนจะเป็นขาลงมาก่อนนะครับผม จนกระทั่งเจอ hammer นะครับผม แท่งเทียนจะเป็นสีขาวหรือว่าสีดำก็ได้นะครับผม แล้ว นะครับผม หลังจาก hammer แล้ว 3 ตัวนะครับผมจะไม่ทำจุดต่ำสุด จะไม่ทำจุดต่ำใหม่ นะครับผม ก็คือจะทำจุดสูงสุดขึ้นไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ sideway นะครับผม หลังจากเจอ hammer นะครับจะไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ อันนี้เป็นการ confirm ได้ระดับหนึ่งนะครับว่าเป็นจุดกลับตัว นะครับฟังอีกทีนึงนะครับ เทรนก่อนหน้านั้นเป็นเทรนขาลง เมื่อเจอ hammer จะเป็นจุดกลับตัวนะครับ hammer จะเป็นสีขาว หรือว่าสีดำก็ได้ แล้ว3แท่งเทียนหลังจาก hammer จะไม่ทำจุดต่ำสุด ไม่ทำจุดต่ำใหม่ นะครับผมก็คือ มันจะไม่ต่ำไปกว่า hammer มีแต่จะ sideway หรือไม่ก็ ทำจุดสูงสุดขึ้นไป ถ้าเข้าข่ายลักษณะนี้มันเป็นการการันตีว่า มันได้กลับตัวจริงๆนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ Shooting Star นะครับผมก็คือ Hammer กลับหัวนั่นเอง แท่งของ Hammer นะครับจะเป็นสีดำหรือว่าสีขาวก็ได้ นะครับ ทฤษฎีมีอย่างนี้ว่าก่อนหน้านั้นเป็นขาขึ้นมาก่อน นะครับผม แล้วเจอ Hammer กลับหัวหรือว่า Shooting Star นี่นะครับผม หลังจากเจอ Shooting Star แล้วนะครับ3แท่งเทียนต่อมานะครับผม จะไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ จะทำจุดต่ำสุดลงมาเรื่อยๆหรือไม่ก็ sideway ไปสักระยะครับผมแล้วก็ทำจุดต่ำใหม่ลงมา ทฤษฎีจะเป็นอย่างนี้นะครับในกรณี Shooting Star ผมจะอธิบายควบกันทั้ง Hammer แล้วก็ Shooting Star เลยนะครับเรามาดูตัวอย่างในสถานการณ์จริงกันเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นคู่เงิน NZD USD นะครับ Time Frame 15 นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะ print screen นะครับผม print screen เพื่อที่เราจะไปได้วาดเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับผม เรามาดูกันว่า Hammer อยู่ไหนนะครับผม Hammer อยู่ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้คือ Hammer ตามทฤษฎีที่ผมได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่า เทรนก่อนหน้านั้นเป็นขาลงมาก่อน เจอ hammer จะกลับตัว 3 แท่งเทียนหลังจากเจอ hammer แล้วจะไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ ทฤษฎีเป็นอย่างนี้นะครับผม เราก็มานับดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ 1นะครับผม เอาใหม่1นะครับผม 2 3เราจะเห็นว่าแท่งเทียนทั้ง3ตัวนะครับ หลังจาก เจอ hammer แล้วนะครับผมตัวนี้ ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ เข้าเงื่อนไขแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผม3แท่งเทียนหลังจากเจอ hammer ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่ ตรงนี้มันเป็นการ confirm ว่ามันกลับตัว ก่อนหน้านี้เป็นขาลงนะครับผม เป็นขาลงมาก่อนเมื่อเจอ hammer นะครับผม จะกลับตัวขึ้นไป นะครับ จะกลับตัวขึ้นไป ตัวนี้เป็น ทฤษฎีของ hammer นะครับ ต่อมาเรามาดู อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Shooting Star นะครับ Shooting Star คืออะไรก็คือก่อนหน้านั้นเป็นขาขึ้นมาก่อน เจอ Shooting Star Shooting Star นะครับ หรือว่า Hammer กลับหัวนะครับผม เจอ ตัวเนี้ยมันก็จะ กลับตัวลงนะครับผม เรามาดูตัวอย่าง กันนะครับ ก็คือตัวอย่างนี้นะครับผม ตัวอย่างนี้นะครับ ตามที่เขาบอกก่อนหน้านั้นเป็นขาขึ้นมาก่อนนะครับผม เจอไอ้หางยาวๆนี่นะครับผม ที่ก็เรียกว่า Shooting Star นะครับผม แล้ว สามแท่งเทียนต่อมานะครับผมไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ ตรงนี้นะครับ ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ มาเป็นการ confirm ว่า เทรนได้กลับตัวเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้เป็น Shooting Star นะครับ ครับผม ส่วนที่นี้เป็น Hammer ครับผม ถ้าเราเข้าใจ pattern เราก็จะ สามารถมองเทรนออกแล้วก็วางกลยุทธ์ได้ นะครับผมทำให้เราลดการผิดพลาดในการเทรดลงได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ไปฝึก ดูนะครับผมว่าแต่ละคู่เงินเป็นยังไง นะครับผมแล้วติดตาม อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมจะมีอัปเดตเรื่อยๆครับผม ก็จะมีเทคนิคหรือว่า แนวคิดการเทรดมานำเสนอ เรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ